เป็นไวมากผมบอกให้เลยร้องสำเนียงได้ด้วย
ลองลำดีกว่า ลำหมอลำ
ลำ เอาแบบลำไม่ต้องถึงกับหอบนะพี่หอบง่าย
ลำคือหมายความว่าเป็นสำเนียง
อ่ะ
เขาเรียกว่า หมอลำ
Yes, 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 yes.
อืม
อ่าหมอลำเหมือนเหมือนอ่าหมอลำมันจะมีหลายอย่างมี
배 울래요.
ครับ
ขอนแก่นมีกาฬสินธุ์มีสารคามเขาเรียกว่าสังวาส
ครับ
อ่าสังวาสแต่การใช้เสียงนี่ก็คือการเหมือนการร้องเพลงเหมือนกันแต่เป็นศิลปะของหมอลำ
อ่า นี่ลูกคออย่างนี้เลยอยู่นี่
ใช่ไหม
ไม่เป็นไรถือว่าไม่ได้มาต่อพี่เอามาเรามาลองขายอื่น
อันนี้ที่พี่จะลำเนี่ยเป็นเพลงชื่อว่าเพลงว่าเอาที่เธอสบายใจ
เอาที่เธอสบายใจ
โอ้ที่เธอสบายใจ
ใครอยากฟังกามินลำล่ำแน่ครับถ้าผู้ใดอยากฟังล่ำเนี่ยเป้ากดตะกร้าเดี๋ยวผมสีล่ำเมืองนะครับวันนี้มีดนตรีด้วยมีดนตรีของหมอลำให้ลำใส่ด้วย
อ่า อืม
อ่าเขาเรียกว่าอันนั้นอ่ะฟ้อนลำแต่นี่คืออ่าอันนั้นฟ้อนลำอันนี้คือที่ที่เราทำเมื่อกี้ใช่ไหมแต่นี่เป็นการล่ำการร้อง
ครับฟ้อนลำ ฟ้อนลำ อ่า คือลำก็ใช้เป็นคำว่าร้องได้เหรอพี่ร้องลำ
ใช่ครับล่ำ แม่นล่ำ
อืมต้องบอกก่อนนะว่า
หมอหมอลำที่เราเห็นไหมตามเวทีใหญ่ๆที่เขาลำอ่ะ
หนึ่งใช่ ฮะ
อ่าเนี่ยเขาเรียกว่าหมอลำ
ครับ
คณะหมอลำอะไรเงี้ยใช่ใช่
คณะหมอลำ
คณะหมูกรอบ
คณะหมูกรอบเหมือนกัน
คณะหมูกรอบแก้วครับผมนี่แหละครับผมอร่อยจานละยี่สิบ
same same
คณะอ่ะ
นะครับ
same โอเคโอเคเออ
same คณะหมูกรอบกับคณะหมอลำ
คณะหมอลำคณะหมูกรอบ
คล้ายกัน same same the same
อันอัน อันนั้นนะคณะ
คณะ
คณะหมูกรอบ
คณะหมูกรอบ
แต่นี้เป็นคณะ
คณะ
อ่าคณะหมอลำคณะแปลว่าวง อ่าภาษาเกาหลีที่เอ่ยยัง
I think the same คณะ
วงวง วงออเคสตราวงอะไรอย่างเงี้ยครับวง
คณะ คณะ
บอยแบนด์หมอลำ
หมอลำ
เกิร์ลกรุ๊ปหมอลำ
โอ
เอ้อ
อ๋อคณะ
คณะ
คณะ
อ่าคณะหมอลำ
คณะ คณะหมอลำ
อ่า
โอเค
แต่นั้นเป็น
นี่คือ
คณะหมอลำ
คณะหมูกรอบ
นี่ นี่
คณะหมูกรอบ
เอ่อยูหิวใช่ไหมนาวเนี่ย เออ อืมหิวใช่ไหม
패스 패스
คือนึกแต่อาหารอย่างเดียวเลยคะน้าหมูกรอบ
คณะหมูกรอบ
อืมได้มาต่อเลยนี่เดี๋ยวเรามาคณะหมอลำกัน
คณะหมอลำคณะหมอลำ
คณะหมอลำ
ได้เดี๋ยวเขาจะร้องเพลง
เอาเอาดนตรีเกิดมาดิเอาเอาไมค์ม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 า
มาดนตรีกันเกิดมาขอไมโครโฟนด้วย
อ่าเอาไมค์มาเอาไมค์มา อ่าเดี๋ยวพี่จะลำให้ฟังแล้วกามินลองลำดู
Yeah.
อ่า
เอาเป็นว่าก็ระหว่างเราพูดคุยนะก็ง่ายๆสบายๆเพื่อนๆก็กดตะกร้าซื้อกันได้สินค้าเราวันนี้มีมาไม่ได้เยอะนะครับมีสองอย่าง
อันอันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่กามินจะลำเนี่ย แม่นบอก
ผมยังงงกับลำนะลำสรุปคือร้องหรืออะไรนะพี่
ลำเนี่ยมันเป็นเหมือนกันร้องเพลง ร้องเพลงลูกทุ่งใช่ไหมครับมันก็จะมีเพลงลูกทุ่งมีเพลงหมอลำ
ครับ ครับ
สตริงลูกทุ่งหมอลำเพื่อชีวิตจะคล้ายๆกันหมดเลย
อืม ครับผม
แต่ว่าสำเนียงในการร้องมันจะต่างกัน
เข้าใจ
약간 람이라는 단어는 댄스가 아니라 노래를 부르는 거라고 트로트,
오케이, 오케이, 오케이.
태국식 트로트.
แต่ do you follow พี่ไผ่
어,
แต่หมอลำมันจะเป็นภาษาพื้นบ้าน
어, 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 어.
ได้ไหม
Yeah, 오케이.
กำลังชาร์จแบตเตอรี่อยู่
เช็ค
กำลังชาร์จแบตเตอรี่โอเค โอเค โอเคโอเคตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้
เอามาแล้ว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 โอเค
โอเค ดังดัง
ดังๆเราต้องขยับหน่อยไหมโอเค
โอเค ready.
อ่ะลองเปิดมา
아
อันนี้ชื่อเพลงว่าเอาที่เธอสบายใจ
โอเค
แหม มาปุ๊บติดปั๊บเลย โอ้ยน้อง
นอน
เอาโลดเด้อเด้อล่ะ เอาที่สบายใจ
ที่สบายใจ
นี่กำลังมาลูกคอกำลังมา คันสิไปน้ำเขา
เก่า
นี่มีเขามาแล้วครับลูกเดียว ไม่ถึงไหนแล้ววะ ฮักแปรตายขึ้นน้ำเจ้า อ่ะเจ้ากำลังมาครับ เสียวดาวดอกทางพี่คำเออ นี่มาแล้วพี่มาแล้วมาสรีมาครับสรีกำลังมา
ว้าวเก่งมาก
อันนี้เขาเรียกเกริ่น อันนี้เกริ่นในจะเข้าเป็นเพลงแล้วทีนี้ นี่ ฮึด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 อ่ะปิดก่อนครับปิดก่อนปิดก่อน อ่ามาลองดูเอาเอาสั้นๆเอาสั้น
คืออ่ะพี่พี่แบบลองร้องสั้นๆเดี๋ยวให้เขาตาม
ๆสั้นๆ อ่า โอ้ยน้อง
โอ้ยโน
นี่
โอ้โห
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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
โอ้ย
น้อง
นอน
มันสามารถช่วยได้นะจริงๆอ่ะเวลาคนร้องเพลงเขาจะสามารถทำมือเนี่ย โอ้ยน้อง
โอ้ยนอน
แจ๋ว เอาโลดเด้อเด้อล่ะ
โอ้ตึ
เอา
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 โลด
ลอ
เด้อ
ด
เด้อ
ด
เด้อ เอาโลดเด้อ
ด
เด้อล่ะ
ดลอ
นี่เห็นไหมมันต้องคือ มันต้องขยักนี่นะ
Hard, hard จริงๆ hard.
เดอลา
เออ
นี่นี่กำลังมาแล้ว เอาที่สบายใจ
เอาที่สบายใจ
นี่นี่นี่ I think นะ I I see แล้วนะนี่ you ต้องอันเนี้ยอันเนี้ย stop ก่อน
ไม่มันมันอาจจะช่วยได้นะ
Only hand ก่อนเออ and and ไม่ and ไม่นี่นี่อันนี้อันนี้ไม่ไม่ไม่
เอาที
เอา
่ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ไปอันนี้เอาเอาเฉยๆ
เอา เอา
<laughs> ได้จะได้แล้วจะโอเคแล้ว
ขั้น
อ่ะฮึบ
เอา
ก็บอกว่าอันนี้ stop
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาเอาเฉยๆอย่าเพิ่งไปเอา
เอา
เอาที่
ที่
สบาย
สบาย
ใจ
ใจ
มันจะขึ้นเนี้ย อ่าไม่ไม่ไม่ ขั้นสิไปน้ำเขา
คันสิไปน้องวันนั้นนะ
ฮะฮะอะไรนะ
อะไรนะ
เออยังยังยังอันนี้ยังไม่ใช่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวขั้นสิไปน้ำเขา
คัน คันสิไปน้ำเผา
เขา
เขา
ถึงไหนแล้ว
คันสิไปน้ำเขา
เดี๋ยว
หายใจก่อน
หายใจหายใจ อ่า โอ้ อันนี้ กามินหิวหิวข้าวใช่ไหม
เออเออ
กามินหิวข้าว
สองบ้างพี่ผมอยากร้องบ้างมา
อ่ะเน็กร้อง โอ้ยน้อ
โอ้โห
ง
เนาะโอ้ยเข้าใจกามินแล้วเว้ยเข้าใจกาโอ้ยอะไรนะพี่ขออ้อยอ้อยอย่างเดียวกัน
โอ้ย
โอ้ย
น้อง
ช่วยด้วย
น้องอาจจะทำมือด้วยนะ
no no โอเคโอเค
เออ
โอ้ย no no
น้อง
no เดี๋ยวมันก็มา
ใช่ใช่
ไม่ฮะเรา very shy you and me now อ่ะ
เอาโลดเด้อ
เอา เอาลอดเดอเอา
เด้อลา
เดอ
เด้อลา
เดอ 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 เดอ
เด้อลา
ลา ลา อ้อย
น้อง
นอ
เนี่ยเห็นไหมมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วครับ
เอาที่
อ๋อที่
สบายใจ
สบาย again
อี
นี่นี่เห็นไหมนี่นี่ใจ
ใจ
เฮ้ยกินยากามินเป็นไร ขั้นสิไปน้ำเขา
คันสิไปน้องเข
มันถึงไหนแล้ว บอกว่ายังดอกทางอาย
เพราะว่ายังคือตรงกันคงตา
นี่ฮะมันมันก็คล้ายๆอ้ายนะ
ผมขอฟังเพลงนี้เต็มๆได้ไหมพี่ แบบจริงๆเลย
เอามาเอามา
มาระหว่างนี้เพื่อนๆกดซื้อกันได้นะครับผม วันนี้ใช้ง่ายผู้ชายก็ใช้ได้ผู้หญิงก็ใช้ได้
ครับผมผู้ชายใช้ได้ผู้หญิงใช้ได้
boy girl can ใช้ได้เลย
ใช่
พูดเลย
Yes, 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 can, can, can.
ใช้เซรั่มเสร็จปุ๊บตามด้วยกันแดดเลย